เด็กเนี่ยเป็นอนาคตของชาติ การที่เราละเลยเรื่องของพุทธศาสนาที่จะสอนเด็กๆ เด็กๆก็เลยไม่รู้ว่าเราเป็นใครมาจากไหนมาเกิดในโลกนี้ทำไมเราจะต้องไปทำอะไรต่อไปไม่เป็นเลย ซึ่งสิ่งพวกนี้เป็นหลักสำคัญของการดำเนินชีวิต พอเรารู้เราก็มาจัดการในการหล่อหลอมสร้างคนดีๆให้กับโลก ก่อนที่เราจะสร้างโรงเรียนเนี่ยสมัยนั้นน่ะนะคะ จังหวัดเชียงใหม่เป็นจังหวัดที่คริสต์มีอิทธิพลในเรื่องการศึกษา ตอนนับแป๋วเรียนมหาวิทยาลัยก็ไม่มีใครมาสนใจที่จะสอนเรื่องพุทธศาสนาเลย ไม่ได้มีความรู้สึกว่าพระพุทธศาสนาจะต้องเป็นหลักสำคัญของการดำเนินชีวิต ถามว่าทางเหนือมีศาสนาพิธีไหมมี แต่ว่าพวกเราความที่มาจากโรงเรียนคริสต์พูดง่ายๆวันสำคัญทางศาสนาหรือที่วัดเขามีกิจกรรมเนี่ยเราไม่ได้ไปร่วมเลย แล้วก็ไม่ได้เห็นศาสนาพิธีที่เขาจะต้องทำอย่างไรให้ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาบอกตั้งนะโมสามจบ พวกเราก็จะบอกนะโมนะโมนะโมจบแล้วทำไงต่อเนี่ยคือลักษณะพวกเรา ซึ่งสิ่งพวกนี้พวกเราจะไม่รู้เลย จนกระทั่งมาทำงานเรื่องของชมรมพุทธหลวงพ่อธรรมะท่านให้ข้อคิดเมื่อเราเกิดมาเป็นคนแล้วเนี่ยเราจะสร้างบุญเนี่ยเราจะทำอะไรถึงจะไม่ขาดทุนที่เกิดมา ท่านเมตตาสอนให้พวกเราโดยที่ท่านทำให้ดู ตลอดเวลายิ่งอยู่ใกล้ท่านเรามีความรู้สึกว่าพวกเราโชคดีที่ได้มีโอกาสรู้จักหลวงพ่ออย่างน้าแป๋วกราบไปเป็ดเนี่ยท่านจะไม่เคยตำหนิแต่ท่านจะบอกป่ะเรามาฝึกการกราบแบบเทพธิดากันดีไหมแล้วก็ไปเห็นตั้งแต่เขาทำวัดเช้าวัดเย็นแล้วก็นั่งสมาธิเราจะมีความรู้สึกเลยว่าสิ่งพวกนี้เราไม่เคยได้เรียน พอเรารู้เราไปเห็นเราก็อยากเป็น แล้วเราก็ต้องมาพัฒนาปรับปรุงตัวเราเอง ให้มีความสามารถรอบด้าน ทีนี้เห็นว่าการอบรมเยาวชน เวลาเราอบรมไปแล้วเนี่ยทุกคนกลับไปอยู่ในสภาพแวดล้อมเหมือนเดิม มันก็เหมือนเดิม สมัยเมื่อก่อนเขาก็จะบอกว่าเด็กเนี่ยเป็นอนาคตของชาติ เหมือนกันฮะถ้าทางด้านพุทธศาสนา ถ้าเราไม่สร้างที่เยาวชนทางโลกก็จะมาแย่งเอาไปซะก่อน เราสร้างโรงเรียนอิงครัฐปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เปิดสอนก็จะ สามสิบ ปี ก็เอาที่เรียนรู้จากหลวงพ่อธรรมะท่านเมตตาทำให้ดูเป็นตัวอย่างหรือท่านสอนเอามาทำโรงเรียน ถ้าอย่างโรงเรียนไหนประกาศว่าเดี๋ยวเราจะสอนสมาธิสอนศีลธรรม เขาก็จะมีความรู้สึกเหมือนต่อต้าน ว่าอยากให้ลูกมาเรียนความรู้ทางโลก ความรู้ทางวิชาการ ก็จะเล่าให้คุณพ่อแม่ฟังว่าการเรียนหนังสือเนี่ยไม่ได้เรียนเฉพาะวิชาที่นี่ต้องสอนเรื่องของพุทธศาสนา ซึ่งสิ่งเหล่านี้ณวันนี้สังคมจะพิสูจน์ให้เห็นนะคะว่าลูกเรียนหนังสือเก่งหรือไม่เก่งยังเป็นรองที่ลูกจะเป็นคนดี ทุกคนก็จะได้หันกลับมาดูแลปรนนิบัติพ่อแม่ แล้วก็ทำตัวอย่างดีๆให้คนอื่นเขาดู และสิ่งที่เราจะต้องสอนมากกว่านั้นคือเรื่องของทานศีลภาวนา ซึ่งสิ่งพวกนี้เป็นหลักสำคัญของการดำเนินชีวิต สมมติว่าเราอยากให้เขาทำทานเป็น จะทำทานเรื่องอะไรล่ะ แบ่งปันอาหาร แบ่งปันขนม คำพูดให้กำลังใจ นี่การสร้างนิสัยถ้าเด็กๆสามารถรักษาศีลกันได้ความไว้วางใจมันมีค่ะความสบายใจมีมันก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรที่จะมาทะเลาะเบาะแว้งกันทำให้เราเนี่ยอยู่ด้วยกันอย่างสันติสุขในเรื่องของการเรียนหนังสือให้มีคุณภาพเราต้องกลับเอาใจมาตั้งอยู่ที่ตั้งของใจของตัวเองคุณครูก็เหมือนกันเวลาจะเริ่มสอนหนังสือก็จะบอกอ่ะเด็กๆทุกคนนั่งสมาธิเพราะนั้นเราถึงรู้เลยนะคะว่าต้องหลับตาแล้วมันถึงจะเข้าไปอยู่ในใจปิดอวัยวะรับรู้หลายๆอย่างก่อนเพราะว่ามันเป็นวิธีการเรียนอย่างหนึ่งต้องใช้คำว่าอย่างนี้เลยนะคะแล้วค่อยๆฝึกของการตั้งใจเรียนตั้งใจฟังอะไรพวกนี้นะคะแล้วเราก็เพิ่มเติมไปอยากจะสอนให้เด็กมีความรับผิดชอบก็ฝึกจากชีวิตประจำวันง่ายๆก็จะเป็นแบบว่าถ้ามาอยู่โรงเรียนนี้ต้องล้างจานนะทานข้าวเสร็จแล้วล้างจานนะเด็กๆเข้าห้องน้ำสอนเขาทำความสะอาดห้องน้ำด้วยเพราะว่าบ้านเราเนี่ยถ้าอีกหน่อยผู้มีพระคุณของเราท่านสูงอายุแล้วท่านมีโรคภัยไข้เจ็บถ้าเขาไม่เคยล้างน้ำเนี่ยเขาจะรังเกียจแต่ถ้าเราสอนเขาล้างห้องน้ำเป็นทำอะไรเป็นเนี่ยเขาก็จะเต็มใจดูแลเราก็เอาพวกนี้ค่ะเข้ามาบูรณาการกันก็คือสอนวิธีดำเนินชีวิตแต่ละวันทำโรงเรียนเนี่ยแม้เราไม่ได้เงินหรือเราจะขาดทุนหรือเราจะมีปัญหาแต่เราก็สุขใจสุขใจที่เราเกิดมาเราสร้างคนดีๆให้กับโลกแค่นี้เราก็มีความรู้สึกว่าเราเกิดมาแล้วเนี่ยเราไม่เสียชาติเกิดอะค่ะ